มาเลยแบทแมนจะจัดการแกเองไปทุกคน let's go กระโดดลงไปเลยโอ้โห ยิ่งสูงยิ่งเสียวครับผมชักใหญ่ นิ่มนวล Hello yo what's up ครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับลัคกี้คาเมล น้องๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าระหว่างแบทแมนกับสไปเดอร์แมนเนี่ยใครมันจะเก่งกว่ากัน โดยวันนี้พี่เพิ่มจะทำการนำเจ้าฮีโร่2ตัวนี้เนี่ยมาสู้กันครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะผมระหว่างแบทแมนที่เป็นค้างคาวเนี่ยกับไอ้สไปเดอร์แมนที่เป็นแมงมุมเนี่ยใครมันจะเก่งกว่ากัน แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยพลังของแบทแมนก็คือความรวยครับผม ก็คือเจ้าแบทแมนเนี่ยจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับผม ส่วนไอ้เจ้าแมงมุมเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีตังค์อ่ะแต่เขามีพละกำลังนะครับผมแล้วก็มีเครื่องพ่นใยสุดเท่น้องๆคิดว่าใครชนะก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผม เอาละครับผมทุกคนเดี๋ยวไฟแรกเนี่ยพี่เพิ่มจะเล่นเป็นไอ้หนุ่มสไปเดอร์แมนนะครับผมหรือว่าไอ้หนุ่มแมงมุมนั่นเองอย่างที่น้องๆรู้กันนะครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษมากมายนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยมันมีพลังปีนตึกได้ครับผมแล้วก็พ่นใย ยาฮูเฮ้ยพี่อยากเป็นละสไปเดอร์แมนเห็นไหมน้องๆดูครับผมมันปีนตึกได้อ่ะโอ้โห คือแบบว่าไอ้เจ้าแบทแมนเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนนะครับผมดูดิ <laughs> วิ่งบนตึกเป็นแบบวิ่งบนถนนเลยนะครับยาฮูมาดิครับไอ้แบทแมน จังวันนี้ก็ยิงใหญ่ไปเลยครับผมเชโด ตอนนี้ก็คือกระแสสไปเดอร์แมนเนี่ยกำลังมาแรงนะครับน้องๆมา เดี๋ยวเจ้าวันนี้เนี่ยพี่เพิ่มจะทำการรอไอ้เจ้าแบทแมนกำเนิดขึ้นมานะครับ
Okay.
เดี๋ยวขึ้นไปรอบนตึกแล้วกัน เฮ้ย โอ้โหทุกคนจะขึ้นได้ไหมเนี่ยนี่ครับผมเฮ้ย เชโดขึ้นได้เอ้าได้เอ้า
ได้เอา
กูเลยแม่ง โอ้ขึ้นบนตึกน้องขึ้นบนตึกสวย เป็นไงครับผมทุกคนโอ้โห พี่เพิ่มคิดว่าไฟนี้เนี่ยไอ้แบทแมนลำบากครับผมนะ จังวันนี้ก็ขออนุญาตทำการเรียกแบทแมนนะครับผม สงสัยมันไปซื้อแกงอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะครับ ไหนมาแบทแมนไม่ครับผมเรียกมันออกมาเลยจังวันนี้พี่เพิ่มจะทำการไปสู้กับแบทแมนนะครับผม มาเลยแบทแมนจะจัดการแกเองไปทุกคน
มาเลยแบทแมนจะจัดการแกเอง
let's go กระโดดลงไปเลยโอ้โหยิ่งสูงยิ่งเสียวครับผมชักใหญ่ นิ่มนวล โอ้โหทุกคนแบทแมนอยู่ไหนวะ จังวันนี้ครับผมเหมือนกับว่าเมื่อกี้สไปเดอร์แมนจะจับเซนได้นะครับว่ามีค้างคาวอยู่แถวนี้นั่นไงนั่นไงนั่นใช่ปะ มาแล้วครับผมเฮ้ย รู้สึกว่าสไปเดอร์แมนชุดพี่เนี่ยมันจะเป็นของโทนี่สตาร์นะครับโอ้โหโดนมันเปิดก่อนโอ้โหใจเย็นพี่ มาดิครับ แกเก่งเหรอแกเก่งเหรอฮะ โอ้โหทุกคนวิ่งหนี <laughs> โอ้โหดูดิเชโด ดึงพี่มาต่อยครับผม โดนถีบเบ้าตา จากวันนี้ก็ขอเวียงของใส่มาหน่อยละกันนะครับ เวียงของเลยโอ้ยไอ้ตายเดี๋ยวพี่โดนดึง โอ้ยใจเย็นพี่ ดูว่าผมน้องๆพลังสไปเดอร์แมนชุดนี้เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ อันนี้ปืนกระสุนใหญ่เอื้อ กระสุนใหญ่ ติดใยครับผมเฮ้ยเฮ้ย ติดใยไปน้อง ตายไหมน่ะโอ้โหทุกคน มันชอบเล่นไอ้นี่หว่าเล่นเชือกนะครับ สงสัยแบบว่าแบทแมนมันมีปืนเชือกนะพี่ขอเอาคืนบ้างดิ โอ้โหทุกคนนี่เอายาโยนไปหนีไปไหน โอ้ยไอ้ตายเธอโดนรถชนนี่ไงนี่ไง ต่อยมันต่อยมันไปเลยตายไหม โอ้โหทุกคนอึดใช้ได้เลยว่ะ พี่ก็มียายดึงได้เหมือนกันเองเจ้าไหมล่ะไอ้แบทแมนไอ้แม่งเอ้ยดึงโคตรเก่ง จังวันนี้ก็โอ้ย ขอหยิบขยะหน่อยทุกคนมันหยิบถังขยะได้นะครับเอ้ย อู้ ไอ้ตายเถอะ จังวันนี้พี่เพิ่มขอตั้งหลักก่อนครับผมทุกคนรู้สึกว่าไอ้เจ้าแบทแมนตัวนี้เนี่ยมันจะเหิมเกิมมากนะครับเอ็งคิดว่าเองจีเหรอโดนพลังย้ายหน่อยเป็นไงกระโดดถีบขาคู่ครับผม เอาไงวะโอ้ยโอ้โหโดนสลิงไฟฟ้าอีกแล้ว จังวันนี้ก็โอ้ my god นี่มีทันใจเอ้าโอ้โหทุกคน ให้ตายเถอะเดี๋ยวเราลองชักใยหนีดิ <laughs> โอ้ย โดนสลิงครับผม จังวันนี้ขอสลิงหนีแป๊บดูดิมันจะตามพี่ได้ไหมนะครับ พอดีว่าแบทแมนเนี่ยความไวไม่น่าสู้สไปเดอร์แมนนะผมทุกคนมันตามพี่ไหมน้องๆดูนะแน่จริงก็จับพี่ได้ดิน้องโอ้ทุกคนดูดิมันหาพี่ไม่เจออ่ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หาเจอได้ไงวะโอ้โหเอาหมัดต่อหมัดแลกกันไปเลยอุ้ยโอ้โหพี่โดนจับครับผมทุกคน มันจับพี่ทุ่มครับกระโดดถีบกระโดดถีบเฮ้ยไอ้แมงมุมขอพลังจงบังเกิดพ่นใยใส่มัน นี่ไงล่ะติดใจไปครับผม รู้สึกว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันจะมีพลังเยอะนะครับชุดนี้ไอ้ ดูดิ มันปล่อยสลิงไม่พักเลยว่ะเอานี้หน่อยไปกินเฮ้ยอะไรอ่ะ มีโดรนครับผมทุกคนดู โดรนแมงมุมโดรนแมงมุมยิงมันเลย เชโดโคตรตึงนะครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับเดี๋ยวเจอพลังนี้หน่อยทุกคนพี่ค้นพบพลังสไปเดอร์แมนอันใหม่นะครับพ่นควัน เฮ้ยเป็นการแบบว่าพ่นพลังอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ดูดิไอ้แบทแมนโอ้โหโคตรแรง นี่ไงเอาไปกิน ทำไมมันไม่เรียกรถมายิงพี่วะทุกคน ไอ้แบทแมนตัวนี้น่าจะโง่นะครับผมเป็นพี่เรียกรถมายิงแล้วนะครับโอ้โหนี่ไงเอาไปแดกเฮ้ยกระเด็นไปเลยน้องนี่ไงกระเด็นไป ดูดิทุกคน โอ้โห โคตรโกงเลยพลังสไปเดอร์แมนชุดนี้เนี่ย เอาตายแล้วเหรอเอา ทุกคนมันอ่อนเกินไอ้แบทแมนน่ะโอ้โห ก็อย่างว่าครับผมทุกคนไอ้แบทแมนมันก็คือคนธรรมดานะครับผมมันไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรนะมันก็เลยอาจจะทำให้สู้สไปเดอร์แมนร่างนี้ไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยพี่เพิ่มจะลองเล่นเป็นแบทแมนบ้างนะครับผม ไป let's go มาครับผมทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มก็ได้ทำการเปลี่ยนร่างเป็นแบทแมนนะครับผม <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่จะบอกว่าแบทแมนก็มีใยนะครับเดี๋ยวเพิ่มจะทำให้ดูนะว่าแบทแมนพ่นใยได้ยังไงนะครับไป นี่ครับผมทุกคน <laughs> ปืนตะขอของมันเนี่ยก็เหมือนใยสไปเดอร์แมนนั่นแหละนั่นไงเห็นปะดูดิมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมนะพี่เพิ่มก็เลยจับมา vs กันนะครับแต่ความต่างก็คือไอ้เจ้าแบทแมนเนี่ยมันไม่มีพละกำลังที่เยอะขนาดนั้นครับผมแต่มีอะไรน้องๆรู้ไหมก็มีความรวยไงเดี๋ยวเจ้าวันนี้พี่เพิ่มจะทำการเรียกยานมาเลยครับผมเนี่ย เอายานลำใหญ่มาเลยนะครับโดยพี่จะให้เจ้ายานลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยพี่ต่อสู้กับสไปเดอร์แมนนะครับมาแล้วเห็นปะ เชโดเป็นไงดู โอ้โหโคตรเท่ครับทุกคนเฮ้ยกระโปรงแบทแมนปิวเลยอ่ะเฮ้ย มันไม่ใช่กระโปรงครับผมมันเป็นผ้าคลุมนะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะลองสั่งให้ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยมันช่วยคุ้มกันพี่นะครับ เห็นปะทุกคนโอ้โหเราสามารถสั่งการได้นะนี่เราจะสั่งเป็นบริการนะครับผมโอเคพี่สั่งเรียบร้อยแล้วเจ้าวันนี้ก็ลงไปหาเจ้าสไปเดอร์แมนกัน เฮ้ยทุกคนโดนแล้วครับผมมาแล้วโอ้โหแม่งยิงใยเปิดก่อนเลยเอาดิ โอ้มันพ่นใยครับผมทุกคนพี่เพิ่มติดใยมันนะครับ ตีเหรอให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นไงโดนนิดหน่อยเป็นไง ถีบตกสะพานไปเลยเชโด จังวันนี้ครับผมเรียกหอกออกมาเป็นอาวุธที่เอาไว้ฆ่าซูเปอร์แมนนะครับแต่ก็น่าจะฆ่าสไปเดอร์แมนได้เหมือนกันเฮ้ย โอ้ยแทงมันนี่ไง อุ้ยแม่งต่อยพี่ลอยทุกคน <laughs> ยานอวกาศพี่อยู่ไหนวะทุกคนแม่งเอ้ยไม่เห็นมีมาช่วยพี่เลย โอ้โหดูดิ จังวันนี้วิ่งหนีครับผมทุกคนเอ้ยยานบินพี่มานะครับผมแต่ว่ามันไม่ช่วยพี่ยิงเลยอ่ะโอ้ สงสัยยานบินมันนะครับจังวันนี้อุ้ยขอหนีก่อนนี่ไงยานบิน เข้ายานบินไปยิงมันดีกว่าทุกคนมาเลยครับ ยิงมาเลยครับผมนี่ โอ้โหดูดิ <laughs> แม่งจ่อยิงอย่างนี้ยังยิงไม่โดนอ่ะโอ้โหพี่ว่าเครื่องบินพี่เสียแน่ๆเลยว่ะน้องๆถอยหลังไปนิดนึง อ๋อเฮ้ยเริ่มโดนแล้ว เริ่มโดนแล้วขอถอยหลังไปอีก โอ้โหไอ้สไปเดอร์แมนก็เหมือนจะมึนนะครับ ไม่ไหวแล้วว่ะแม่งขอลงไปฆ่ามันเลยแล้วกันทุกคนเอ้า ลงมาแล้วมันหายครับผมเฮ้ย มันหายไปไหนอ่ะ แม่งมาละ โอ้โดนใยยิงครับผมไม่ตายเด้อ ทุกคนเรายังไม่ได้ลองเล่นรถของแบทแมนเลยอ่ะ จังวันนี้ขอเรียกมอไซค์ครับผมมา พี่เพิ่มจะใช้มอไซค์ในการเป็นอาวุธที่จะสู้นะครับผมจังวันนี้ก็รอแป๊บระหว่างรอก็ไอ้สไปเดอร์แมนครับผมตามมากระทืบพี่อีกแล้วเอาปืนนี้ไปกิน ยิงปืนใส่ครับผมไม่ไงเอาไปกินไฟดูดไปดิ ปืนอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนไอ้แบทแมนไอ้สไปเดอร์แมนมันจะงงมันจะงงก็จับทุ่มไป มันจะงงก็จับทุ่มไปโอ้ยโอ้ย โอ้ทุกคน พลังมันแบบว่าเฮ้ยรถมอไซค์พี่มาแล้ว รถมอไซค์พี่มาแล้วครับผมไปโอ้ยขอขึ้นก่อนโอ้โห ขอขึ้นรถก่อนครับพี่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ใจเย็น โอ้โห แม่งเอ้ยโอ้โหทุกคนดูดิมันพ่นใยใส่พี่อะพี่ขึ้นรถไม่ได้นะครับ ขอขึ้นรถก่อนไปหนึ่งพี่ หยิบรถขึ้นมาครับผมโอ้โหเอาแม่งเบี่ยงรถกู มันเบี่ยงรถพี่ทุกคน เบี่ยงรถผมทำไมรถผมแพงนะคุณรู้เปล่าโอ้โห โอ้โหเบี่ยงรถใส่พี่อีกนะครับ เฮ้ยขอขึ้นรถก่อนรถคันนี้เร็วด้วยพี่บอกให้ <laughs> ขึ้นเร็วๆดิไว้แบทแมน ขึ้นเสร็จขับหนีครับผม จังวันนี้ก็ขออนุญาต ทุกคนมันตามพี่นะครับขออนุญาตขี่ไปยิงมันเลย นี่ไงไปกินกระสุนไฟ โอ้โหไม่เป็นไรเลยหรอ headshot ไปตายไหม กระสุนไฟเพลิงนรกครับผมทุกคน แต่ชุดไอ้เจ้าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันเป็นชุดเกราะนะครับเป็นเกราะเหล็กไอรอนแมนนะ ไอรอนแมนเขาทำให้นะครับชุดนี้เนี่ย โอ้โหตายไหมครับผม ตายไม่ตายไม่รู้อ่ะพี่เพิ่มแบบขอยัดระเบิดลงไปรัวๆตอนเนี้ย <laughs> จาปนกิจครับผม ปืนกล โว้วเทอร์โบสุดจ้าดนะครับ เฮ้ยไอ้สไปเดอร์แมนเอ้าเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยมานั่งกับพี่ได้ไงวะ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่อยากตีกับพี่แล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อ ให้ตายเลยทุกคนเหมือนกับว่าไอ้เจ้าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะขอสงบศึกนะครับผม ไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าใจว่าฝีมือเราก็พอกันนะ งงเลยครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วนะผมทุกคนส่วนตัวพี่เพิ่มคิดว่าไอ้เจ้าสไปเดอร์แมนเนี่ยน่าจะโกงกับแบทแมนนะครับเพราะว่าเขามีพลังที่เหนือกว่านะถ้าน้องอยากให้พี่เพิ่มทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคถ้าน้องชอบวันนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ